นะครับ ดู โดมบินนะครับกำลังทำช่อง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ พี่สายทอง นี่ครับอาจารย์พามา กับองค์ปู่อนันตนคราชก่อนนะครับระหว่างรอสมาชิกท่านอื่นนะครับระหว่างรอพี่ๆท่านอื่นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพามาดูองค์ปู่ นะครับ กำลังติดเกล็ดด้านหลังนะครับ ติดคีบด้านหลังแล้วก็ใต้ท้องนะครับช่างกำลังติดเกล็ดแล้วก็ใต้ท้องนะครับคนละ1แชร์ก่อนนะครับ ใครอยากมีโชคงวดนี้คนละ1แชร์นะครับ รัฐบาลงวดที่แล้วนะครับใครที่ ติดตามอาจารย์นะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์ก็จะ เห็นนะครับว่าอาจารย์ให้หวยก่อนนะครับก่อนที่หวยจะออกนะครับบางคนคอมเมนต์นะครับว่าหวยออกแล้วค่อยเอามาลงนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ติดตามอาจารย์นะครับเขาแค่มาพูดแล้วก็ไปนะครับพี่นรินทร์สวัสดีครับแชร์เป็นกำลังนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ชมพูนุช กราบบารมีองค์ปู่อนันตนคราช สาธุนะครับ ใครเห็นปู่อนันตนคราชกดสาธุเอาเลยนะครับก่อนเราจะ ไปให้แนวทางรัฐบาลนะครับ สวัสดีครับพี่อัชริกานะครับ ศรัทธาพารวยนะครับศรัทธาพารวย ปังทุกวันนะครับหวยลาว พี่ลุงนภาสุดปังค่ะงวดที่แล้ว เสียงค่อยค่ะนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับอยู่ไอ้ปู่อนันตนคราชนะครับแล้วนะครับ หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับงวดที่แล้วใคร มีโชคกับอาจารย์บ้างนะครับ รัฐบาลไทย เด่น0นะครับเข้าตัวเจาะ05นะครับบรรยากาศดีมากค่ะอาจารย์นะครับถ้าเสร็จแล้วนี่ อลังการมากนะครับ สาธุนะครับเข้าพรรษาแล้วใครมีโชคกับอาจารย์ก็ไปทำบุญนะครับใกล้ที่ไหนทำที่นั่นเลยนะครับ ได้05 100เดียวค่ะนะครับสุดยอดมากนะครับสุดยอดมากนะครับ ดีใจนะครับที่ให้ไปแล้วมีคนที่ตามเลขอาจารย์นะครับ ได้ค่ะได้อยู่ค่ะ05นะครับ บริจานะครับอ่ะใครที่ซื้อไม่ได้ก็ไปเสี่ยงลอตเตอรี่เอานะครับเพราะว่ารัฐบาลไทยหาที่ซื้อยากหน่อยนะครับแต่ก็ เรายังมีลอตเตอรี่นะครับไปซื้อก่อนนะครับอาจารย์ให้ก่อนก็อยากให้ทุกคนไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เผื่อถูกรางวัลที่1นะครับ5แชร์นะครับขอบคุณมากนะครับใครที่แชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์กราบขอบพระคุณบารมีอาจารย์เมตตาค่ากับข้าวได้50 บาทค่ะนะครับต่อชีวิตไป เป็นเดือนนะครับถูก50 บาทถูก100นะครับ ลูกสาวน่ารักนะครับขอบคุณมากนะครับพี่สายฝนนะครับกำลังน่ารักนะครับเพิ่ง2 ขวบนะครับกำลังพูดจาเก่งนะครับ มากนะครับ กลุ่มฟรีนะครับก่อนถูกหวยก็ฝันเห็นพญานาคนะครับเป็นบุญสัมพันธ์กันนะครับใครที่มีบุญร่วมกันที่มีทุนเยอะซื้อทุกตัวไม่ต้องตัดนะครับเพราะว่าอาจารย์ วิเคราะห์มาให้แล้วนะครับซื้อบนล่างไปกลับด้วยนะครับ บนล่างไปกลับด้วย กับทุกตัวนะครับ42 43 46 47นะครับแถวที่1นะครับ80นะครับ80 81 83 84นะครับแถวที่2นะครับ80 81 83 84นะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้องรอให้ไอ้ใกล้ถึงวันนะครับให้แล้วก็ บันทึกไว้เลยนะครับใครจะซื้อได้ซื้อไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียว32นะครับ32เดี๋ยวจะให้แคปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้แคป3ตัวเม็ดเดียว032นะครับ3ตัวเม็ดเดียว032นะครับ งวดนี้ ต้องเข้าอีกแน่นอนนะครับงวดนี้ต้องเข้าอีกแน่นอนนะครับ ใครอยากแคปหน้าจออาจารย์จะให้แคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวจะให้ลงอีกทีนะครับให้ก่อน แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับเข้ากลุ่มอาจารย์แล้วค่ะอย่าตัดออกตามที่อ.บอลบอกมาแน่ค่ะ ใช่นะครับอย่าพยายามตัดออกนะครับเพราะว่า อาจารย์ คำนวณมาให้แล้วนะครับอาจารย์คำนวณมาให้แล้วนะครับ เด่น4นะครับ42 43 46 47 8นะครับ80 81 83 84นะครับพร้อมแคปครับอาจารย์นะครับแคปนะครับแคปเลยนะครับแคปเลยนะครับ นี่นะครับ ศรัทธาพารวยนะครับศรัทธาพารวยชอบเรียกค่ะขอบคุณมากค่ะนะครับ รู้จักอ.บอลเพราะเป็น FC ออนอตตี้ค่ะนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามอาจารย์นะครับที่ให้โอกาสนะครับเด็กคนนี้นะครับ ได้เป็นที่รู้จักของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันที่15 16 อ.บอลก็โพสต์ให้ดูอยู่ ใช่นะครับใกล้ถึงวันอาจารย์ก็โพสต์ให้อีกทีนะครับ นี่นะครับ ไม่น่ารักเลยคนที่มาว่าอาจารย์อย่าคิดมากค่ะมีคนติดตามอาจารย์เยอะพี่เห็นคนติดตามเยอะมากนะครับ32ปังๆนะครับตัวฟันนะครับอย่าตัดทิ้งนะครับ งวด อย่าพยายามตัดเลขอาจารย์ทิ้งนะครับเพราะว่านี่ คัดมาให้แล้วนะครับ42 43 46 47นะครับ80 81 83 84นะครับชอบดูค่ะบางทีไม่ขึ้นหน้าเฟซหน้าเพจต้องไปดูหน้าเพจอาจารย์นะครับ ใช่นะครับบางที Facebook มันปิดกั้นนะครับ นี่นะครับตัวฟันนะครับ แคปไว้เลยนะครับ32นะครับ3ตัว032รูด3นะครับ งวดนี้อาจารย์ฟัน3ให้ 1,000,000% นะครับงวดนี้อาจารย์ฟัน3ให้ 1,000,000% นะครับ3ตัวเม็ดเดียว32นะครับ นะ ใครไม่ทันเดี๋ยวลงให้อีกทีหน้าเพจนะครับแล้วก็ คนละ1แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับ จะได้เปิดการมองเห็นคนติดตามก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นสะพานบุญให้อาจารย์ด้วยนะครับเป็นสะพานบุญให้อาจารย์ได้เป็นสะพานบุญด้วยนะครับขอบคุณค่ะได้ ในกระเป๋าตังมา7418ซื้อแต่ เช้า <laughs> รู้เพราะว่าติดตามอาจารย์น็อตตี้นะครับ